เอาแล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับวันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานวันนี้เรามาถึงตอนที่สองร้อยหกสิบหกกันแล้วนะครับทุกคนก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอีสานนะครับ เดี๋ยวกับผมนะครับจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณ คุณ ธีรพัฒน์อ้ายเขียวนะครับห้าสิบ True Wallet นะครับแล้วก็มาพร้อมกับข้อความที่เขียนว่าเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับธีรพัฒน์อ้ายเขียวนะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับถ้าทุกคนนะครับพร้อมแล้วนะครับก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ อ๋อทำไมอะไร ชายผู้นี้คิดจะทำอะไรกันเอ๊ะ หรือเขา ทำเพื่อเจ้านายอย่างนั้นหรืออ๋อข้าเกรงว่ามันน่าจะไม่ใช่ ใช่แล้วบางครั้งเขาก็อาจจะเป็นคนบ้าบิน ซันช่วยฉันด้วย ว้าว พี่ซานเจอจุดอ่อนของเขาแล้วหรอ พี่ซานเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันมีข้อมูลมากมายขอคิดก่อน อ๋อตัดสินใจได้แล้วเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันเถอะ ไม่ว่าทางซานจะเป็นอย่างไร ฮึพูดจาซะใหญ่โต ดูทางซานไว้ ดูเขาว่าฉลาดแค่ไหนโอ้ยมันเจ็บนะ เขา คือจุดอ่อนของท่านใช่ไหม ฉันเดาว่าสัญชาตญาณของการต่อสู้ส่วนใหญ่ของท่านมันต้องเกี่ยวกับเพลงของเขาใช่ไหม มันเหมือนกับการตีกลองจังหวะของดนตรีทุกท่วงทำนอง และดาวจะส่งข้อมูลมากมายให้ท่านเสมอ อ๋อดนตรีสัญชาตญาณการต่อสู้ฉันไม่คิดเลยว่า มันจะเชื่อมโยงกันขนาดนี้น่าสนใจจริงๆ แต่ช่างน่าเสียดายที่พวกท่านทั้งสองไม่อาจเอาชนะมันได้ เพราะท่านโอหยางและท่านซันยังมีข้อข้อบกพร่อง การรวมความสามารถทางกายภาพขั้นสูงเข้ากับสัญชาตญาณการต่อสู้ให้เป็นหนึ่งนั้น มันจึงมีความต่างกันอย่างมากระหว่างคนสองคน เพราะ เขาเคยอ่อนแอมาก่อน ซึ่งเจ้าได้สูญเสียมันไปแล้วเฮ้ยช่างมันเถอะ ซันไม่ต้องสนใจข้าอบอบ <laughs> เฮ้ยไอ้ลิงบ้า อบ เจ้าเจ้าไม่ควรจะมาลังเลในเวลาแบบนี้นะ ไม่ต้องสนใจข้าอบ อ๋อ เอาเลย ฮะ เฮ้ยอบอบเจ้ายอมแพ้แล้วเกินไปหรือเปล่าฮะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ อะเออเออได้ เฮ้ยเจ้ามันคนไร้สำนึก ถ้าไม่ใช่เพราะข้าเจ้าคงได้ตายไปตั้งนานแล้วรู้ไหมอบ อ๋อ ว่าไงนะ เวลานี้ล่ะเหมาะที่จะไป เฮ้ยเจ้ากำลังจะไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้ มาจับมันไว้เหมือนเดิม ฮะ ตัวเองอ๋อมันเจ็บ ตัวเองอ๋อช่วยฉันด้วย ตัวเองฉันหายใจไม่ออก เฮ้ยข้าอยากให้เจ้าตายไปก่อนเอ๊ะแก ไอ้บัดซบ ถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยส่งเคราะห์ให้ เออเออเออฮะใจเย็นก่อนพี่ใหญ่อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลยนะ เปล่าประโยชน์เอ๊ะนี่นี่ท่านลำเอียงเกินไปแล้วนะแต่พวกเขาโจมตีพี่ซานก่อนนะ หุบปากมันไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าเองก็น่าจะรู้ว่ามันคืออะไร หวังว่าจะไม่ทำเช่นนั้น ฮ่าท่านชนะแล้วล่ะ ฉันไม่สามารถลงมือได้ ฮะ เอ๋ ฉันไม่ได้ตั้งใจเออคือแบบว่าเขาหมดสติไปเองฉันไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากเลยนะเขาอ่อนแอเกินไปจริงๆนะ ฮึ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 แกไม่จำเป็นต้องขอโทษ เอ๊ะแย่แล้ว น้องชาย ไม่จำเป็นต้องขอโทษมัน สายเกินไปแล้ว เอ๊ะ นั่นมันเกิดอะไรขึ้น เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรอ โอหยางก็เปรียบเสมือนเป็นสมองและสัญชาตญาณการต่อสู้ของเขา ทำให้การโจมตีและการป้องกันของซันสมดุลมากขึ้น แต่ทุกอย่างย่อมมีสองด้าน ความสามารถของโอหยางนั้นคือการปราบปรามความสามารถของซัน ฮึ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 มันรู้สึกสบายตัวจริงๆเลย ฮิฮิฮิการสูญเสียการปราบปรามนั้น มันจะทำให้ซันน่ากลัวมากขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ความโหดร้ายของซันจะได้รับการปลดปล่อย ที่บ้าคลั่ง ร่างที่แท้จริง พลังกายภาพเพิ่มขึ้น พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ความเร็วเพิ่มขึ้น และแล้วก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ